พาท่านผู้ชมมา ชมถนนชนบท ที่ บ้านอำเภอเมืองบ้านบ้านดอนน้ำคกเออเรียกดอนน้ำคก นี่ถนนชนบทครับส่วนมากก็จะลาดยางแอดฟันหมดแล้วนะครับ ก็ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม จะเป็นถนนในซอยครับ ถนนในซอยแถวๆเขาเรียกถนนอะไรฮะ ถนนรองเนาะไม่ใช่ในซอยครับถนน มันเป็นถนนของ โอ้ตาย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 ครับตาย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 ครับ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ผมจะเลี้ยวยังไงเนี่ยตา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 ยถอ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 ยก่อน จะมีงานอะไรสักอย่างครับ ไม่ไม่ใช่ถนนอบตนะครับคุณผู้ชมจะเป็นถนน เขาเรียกถนนของอบจ น่าจะเป็นทางหลวงชนบทใช่หรือเปล่าครับคุณผู้ชมถ้าถ้าอยู่เขตนอก นอกนอกแบบนี้ครับ น่าจะใช่เนาะ ถ้าเป็นสมัยเก่าเนี่ยผมพูดรวมๆเป็นถนนรอพอชออย่างนี้มันฟังแล้วเข้าใจครับ แต่สมัยใหม่เนี่ยผมไม่เข้าใจครับเพราะว่า ภาษาเขาพูดเปลี่ยนไปครับ ถ้าเป็นสมัยเก่าถนนรอพชนี่ แปลว่าเร่งรัดพระชาชนบทผมเข้าใจง่ายนะณเวลานี้ก็ถนนก็จะโล่งๆเนาะไม่ค่อยจะมีรถเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝน เกษตรกรก็จะลงนากันนะครับ เข้าป่าครับ แถวนี้ก็จะมีป่ายางพาราครับสวนยางพารา ส่วนข้าวโพดไม่มีมันน้อยคนครับที่จะปลูกข้าวโพดนะ มาจะลงนาลงนากันช่วงนี้ครับแล้วก็ลงสวนยางพารากัน ที่จังหวัดน่านก็ทั้งจังหวัดนะครับที่ปลูกยางพาราก็รู้สึกว่า เงินจะเข้า ในชุมชนเยอะครับเพราะว่า ถึงแม้ยางพาราราคา ราคาจะไม่แพงแต่ว่าก็ ก็ยังดีครับที่ คนที่มีที่ดินก็มีเงินใช้นะครับคุณผู้ชมสมัยก่อนไม่มีนะครับ ถ้าไม่ใส่ข้าวโพดไม่ใส่ข้าวโพดก็ปล่อยให้เป็นป่านะครับ ผมจะคงจะแวะซื้อน้ำแข็ง คงจะลาท่านผู้ชมไปตรงนี้นะครับที่ร้านค้านะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ